Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to.
สวัสดีผู้ชมทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามของ Khuninn_family ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านขับรถไปชมวิว ขับรถไปชมความสวยความงามของสะพานภูมิพลนะครับ ณ ขณะที่ผมอยู่ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าจากประมาณเลยช้างสามเศียรมานิดนึงครับ ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่พระราม3นะครับ หลังจากเสร็จงานผมก็มุ่งหน้า กลับบ้านนะครับ สะพานภูมิพลแห่งนี้มีความสวยงามมากครับผม สะพานภูมิพลแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่รถบรรทุกรถที่มาจากนิคมอุตสาหกรรมจากต่างจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะเข้าเมืองหรือจากเมืองเข้าสู่นิคมอุตสาหกรรมนะครับ ณ ขณะนี้รถยังไม่ติดมากนะครับ แต่โดยปกติแล้วรถจะติดมากนะครับ เส้นทางเส้นนี้ ทางเส้นนี้ถ้าตรงไปก็จะผ่านไปสู่พระราม2ได้นะครับ ไปสู่ถนนสุขสวัสดิ์ได้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปถนนพระราม3นะครับ ถนนปู่เจ้าสมิงพราย แต่ณขณะนี้ผมใช้เส้นทางพระราม3นะครับ เพื่อที่จะผ่านสะพานภูมิพล1สะพานภูมิพล2และต่อเนื่องถนนพระราม3นะครับพี่น้อง รถค่อนข้างที่จะเยอะแต่ไม่ถึงกับติดนะครับ ถนนวิ่งสบายมากครับวันนี้ ความเร็วที่ผมใช้อยู่ณขณะนี้ประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับทางเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะมุ่งหน้าพระราม 3นะครับ ถ้าตรงไปเราจะไป สุขสวัสดิ์ได้ไปถนนพระราม 2ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วรถพ่วงรถ ใหญ่ๆรถ10 ล้อเขาจะใช้เส้นทางเส้นนี้กันนะครับผม เราไปดูความสวยงามของสะพานภูมิพลนะครับ สะพานภูมิพลสวยงามมากครับวิวสวยมากครับพี่น้อง ฝากพี่น้องรบกวนกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Khuninn_family เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆทำคลิปใหม่ๆมาฝากพี่น้องนะครับ นี่ครับเราวิ่งผ่านเส้น Easy Pass เลยครับไม่ต้องรถติดง่ายครับผม วิ่งผ่านเลยครับพี่น้อง แต่ว่าต้องมีเงินในระบบนะครับถึงจะวิ่งผ่านเลยได้ สองเลนซ้าย ก็จะไปถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เราวิ่งสองเลนทางด้านขวานะครับเพื่อมุ่งหน้าขึ้น สะพานภูมิพลและต่อเนื่องถนนพระราม 3นะครับพี่น้องณเวลาขณะนี้ประมาณเที่ยง ครึ่งครับเที่ยงครึ่งพอดีไม่ประมาณหรอกครับเที่ยงครึ่งพอดี ครับผม ของวันที่2กันยายน2567นะครับพี่น้อง นี่ครับ ความสวยงามของสะพานภูมิพลนะครับ สวยงามมาก สวยงามครับ ทางเลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็สามารถไปเชื่อมต่อถนนสุขสวัสดิ์ได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าเราใช้เส้นตรงครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าถนนพระราม3นะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานภูมิพล2นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับจะเป็นสะพานภูมิพล1นะครับ ด้านล่างของเราเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม พี่น้องเห็นตึก สีฟ้าอยู่ด้านขวามือไหมครับ ตรงนั้นเป็นตึก King Bridge นะครับกำลังก่อสร้างนะครับยังไม่เสร็จ สวยงามมากครับผม นี่ครับเรากำลังจะผ่านสะพานภูมิพล1นะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าถนนพระราม3ครับผม นี่ครับสวยงามมากๆครับผมพี่น้อง รถไม่เยอะครับวันนี้รถไม่ติด วิ่งสบายๆครับผม
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
ณ ขณะนี้เรากำลังจะ ลงเส้นเชื่อมต่อพระราม3นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายสามแยกข้างหน้าก็จะไป คลองเตยได้ไปสุขุมวิทได้นะครับไปถนนนราธิวาสได้ เลี้ยวขวาเราก็สามารถมุ่งหน้าไปถนนตกถนนเจริญกรุง ถนนท่าพระก็ได้นะครับพี่น้อง สุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่อุตส่าห์สละเวลาดูคลิปคลิปนี้ตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สุดท้ายนี้ Khuninn_family ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากนะครับ ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can.